สวัสดีค่ะ มากินไวๆปลาหมึกสดกับข้าวนะคะ นี่นะคะข้าวนี่เป็นข้าวหอมมะลินะ ติดกันเลยนะคะ ข้าวเนี่ย นี่นะคะเพราะข้าวหอมมะลิกันเหนียว นึ่งปลาหมึกสด ผักกาดขาวนะคะ ง่ายๆนะคะ กินกับข้าวนี่สุดยอด ก๋วยเตี๋ยวก็กินกับข้าวเหมือนกัน นี่นะคะ ใช้ผักกาดนี่นะคะ ผักกาดนี่ สดๆเลย เอามาใส่ กินแบบง่ายๆเนาะ นี่จะเติมน้ำปลายังไม่ได้เติมเลย กินร้อนๆเนี่ยกำลังร้อนๆ นี่ค่ะต้องคนๆนะคะยังไม่อืด เอาแบบพอประมาณ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรให้มันมาก กินแบบง่ายๆ ปลาหมึกสดนะคะ นี่ค่ะ สดน้ำ อร่อย เดี๋ยวจะมีเสียงดังนะคะ ที่เข้ามาเสียงดัง อร่อยกินข้าว กินข้าวอร่อย กินน้ำเนี่ยค่ะกินกับใส่ผักกาดขาวอ่ะอร่อยมาก เรื่องอะไรนะคะมาม่าปลากระป๋องเนี่ยโอ้โหอร่อย เลิศรส เลิศรสเลยนะคะ ผักกาดสีขาวเนี่ยมันจะนุ่ม มันนิ่ม เหมือนเรากินสุกี้แต่ไม่มีน้ำสุกี้ ให้กินแบบนี้ ร้อน ร้อนค่ะร้อน ไม่ไหวร้อน นี่ค่ะ นุ่มๆอร่อย ใส่เย็นนี้ฝนจะตกแน่ นี่ค่ะไม่ต้องให้เขาแบบบานนะคะเอา เส้นลงไปแล้วก็ สักพักเอาขึ้นเลยไม่ต้องมันจะได้ไม่อืด ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ กินแบบอุ่นๆร้อนๆค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ กำลังหิว ถ้ากำลัง ยังไม่หิวมากแต่กำลังจะหิว กินได้ ถ้าลองหิวแล้วเด็กกินข้าวกินไปปุ๊บก็ได้น้อย ได้ไม่เยอะ นี่แหละค่ะ อร่อยสำหรับเราแล้ว สดน้ำค่ะ ลง อร่อย ตามต้องการ กำลังกินด้วย ไม่ต้องใส่พริกอะไรมากนะคะ มันจะเผ็ด เอาพอดีพอดีค่ะ สุดยอดเลยอร่อย ถ้วยนี้นะจะจุข้าวนะคะถึงจะถ้วยเล็กจุข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่ง กินต่อไอ้นี่เลย กินต่อให้หมดเลยนะคะ มันอร่อยไปด้วยกันนะคะ เป่าด้วย ขนาดนี้ยังร้อนเลยนะ ปลาหมึกสดนี่นะอร่อยนะคะทำกับใส่ไวๆอร่อยใครชอบกินก็ ลองใส่นะคะลองทำอร่อยมาก อร่อยแล้วอร่อยอีก โอเคนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะไปพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ